นั่งระวังนะน้องกุ้ง
ที่หลบเลย โอเค
ปั๊บ
ทำการกว้างกันแบบไปเลย มันจะติด
อุ้ย โอ้ยโอ้ย
Sorry ass D J.
โย่ what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดกันอีกแล้วนะครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หนองกอกครับทุกคนวันนี้บังเอียดเดินทางมาประมาณนัก แปดสิบห้ากิโลนะครับทุกคนโดยการเดินมาสวยวันนี้เรามาหาน้องกุ้งถึงที่บ้านเลยทุกคนดู
อ่ะ
นี่บ้านน้องกุ้งนะครับตุงกุ้งอร่อยเหาะนะทุกคนอ่าน้องเขาทำหลายเรื่องกันแหละไม่ว่าจะเป็นกินนะครับเที่ยวทำว่าวทำหลายอย่างกันแหละ แต่ไม่มีใครเลยเลยเดี๋ยวว่า เนี่ยเจ้าของช่องออกมาได้แล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอ้ยฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหล
สวัสดีเอฟ
โอเคครับ
ซี บังเอียดด้วยนะครับผม
อย่าชักเบสนะเราเดี๋ยวเขาตกใจ
อันนี้คืออาวุธลับเลย
อ๋ออุปกรณ์ในการแขวกหอยขม
อันนี้คือแจกก่อนแจกก่อนเผื่อเผื่อเผื่อไม่ได้ปลาก็จะได้กินน้ำ
อ๋อนี่ก็จากน้ำ อ๋อทุกคนเขาไม่ได้จ่ายแต่เรา
สวย ขอบคุณมากตอนนี้
เออ
ก็ได้กินฟรี
เรามี
ใช่ถ้าถ้าถ้าเราเจอปลาเราเอาน้ำนี้ต้ม
สปอนเซอร์
มันต้องกินเลยทุกคนเดี๋ยวอ่า
ใช่ ให้บังเอียดตกถึง
ที่จริงเราจะทำคลิปเอาชีวิตรอดนะ
ใช่แต่ว่า
เอามึงดูดูเอามึงเรียกเลยที่
แต่เราไม่รอดเลยตรงนี้
เลต้าจะไม่รอดดูดูดูเกลือก่อน
มัน เออเกือกแหละคนนั่นละในด้วยเดียว
อันนี้ไม่พ้นทากทากขบแน่นอน
อ่ะอย่าไปกลัวไม่ต้องหัวใจ เอฟ ซี จากนั้นวันนี้มาลุ้นกันว่ามันจะได้ปลาไหมเพราะว่าคนนี้บอกว่า ยังกระลุย เอฟซีเออ
กันลุย
จำได้ไหม อี พี ที่แล้วมันโดนหลอนแล้วทีวันนี้มันจะโดนหลอนไหมทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ
มันหยุด อืม
และอย่าลืม มันเวลาไปก่อนวันนี้ครับ
เดี๋ยว
ยังไม่ไปทุกคน
เนี่ย
ฮะ
ผมตั้งบ้านนี่
น่ะน่ะ
เจอตั้งแสดงว่า
รวยนะแถวนี้หมัดรวยนะ
อืม
ตังเป็นบ้านหมดเลยนะเอาไว้เอาไว้
เหรียญเหรียญบาทเราไม่เอาทุกคนเหรียญบาทเราโยนทิ้ง
ไม่ถ้าเหรียญบาทนั้นพาปัตตืบติดก่อน
แถวน้ำ ติดตรงไหน
เลือดออกเหรียญบาท
โอ้
เอาไปทุกคนไปได้เลยถ้าหัวไม่โป้งเลย
ก็ได้หลายได้หลายตัวเฮ้ย
ปั๊บโอ้ยโยนลงมาแล้วสวยปั๊บ
อืม
แล้วก็ลากมาทุกคนถ้ามีช่อนบอกเลยว่าโดนแน่
แม่นมากแม่นมาก งานนี้ถ้าถ้าไม่มีแม่นมุดถังก็กิน
แต่มันเหยียดแลชงแล้ว อ๋อนะอ๋อนะกัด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  น้องกุ้งเห็นแล้วยังมันกัดเมื่อกี้
กัด
ใช่ใช่มันออกมากัดน้ำใสน้องกุ้งอย่างมันเห็นนะ
โอ้เราต้องหยบใช่ไหม
มันมันเราต้องหยบ
เราต้องนั่งเราต้องนั่ง
มาเถอะกัดแล้วมา กัดแล้ว แต่ว่าตัวเล็ก
ถ้าไม่กัดก็เห
กัดแล้วเดียว
มันกัดเบ็ดอะ
กัดเหยื่อมันออกมากัดเหยื่อ แต่ว่าตัวเล็กหนัด ฮะ อะไรนะ อย่าไม่อย่าไปปล้ำกับมดแดงตะ
คือ คือทุกคนเหรอ มาลงมาตกเบ็ดกันนะอุ้ย
พัง
ค้างกลาง
ได้แล้วทุกคนได้แล้ว ไอ้พือค้างไม่ใช่ปัญหา
ค้างเหมือนว่าวเลย
เหลือเชื่อเลยเล็กเดียวนะกัดนะทุกคน เฉียวเดียวเลยนะแต่ว่าตัวมัน
ตัวเล็กใช่ไหม
มันมันตัวเล็กมึงมึงเนี่ย
เหยื่อปากมันเล็ก
มึงเนี่ยต้องเดินไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเนี่ยต้องทุบไปตรงดู แต่ว่าปลามันออกมาตรงนี้เมื่อกี้ อันเนี้ยทุกคน อ๋อนี่ช่อนตัวที่กัดเล็กเดียว ถ้าเต็ด บังเอียดไม่แน่ใจว่าตัวใหญ่มันจะอยู่ไหมนะ แต่ที่ออกมากัดเล็กเดียวตัวเท่าเต็ด
นี่ถ้าเราปล่อยให้ทุ่นมันจมนี่คือ
มันไม่จมมันไม่จมมันลอย
มันลอยนะ
มัน
แล้วถ้าได้ปลาจะใส่อะไร
ไม่เราไอ้นู้นเลยวิ่งหิ้วหลบเลย
พออ๋อหิ้วหลบเลย
นั่งระวังนะน้องกุ้ง
โอเค
ปั๊บอืม
ทำการกว้างกันเบ็ดไปเลย
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโดนแล้วมาดโอ้ยมาดโอ้ยหมดแล้วมาดู โอ้ย โอ้ยมาด โอ้ยมาด บังมาดใส่ลงมาดหลุดพอดีหลุดพอดี น้องกุ้งเก็บเก็บแต้มได้หนึ่งแต้ม
เก็บผมจำไม่เป็น
สุดยอดเลยมาด
บังเอียดจับจับจับได้หน่อย
สวยน้องกุ้งตายไงตี น้องกุ้งตาย
โอเค
สวยทุกคนนี่แต้มแรกของบังเอียด โอ้โหใช้เยยทุกคน ใช้สวยมากมากมาเลย ถึงที่หลุดพอดีเลยทุกคนดูนี่ นี่ทุกคน สวยมากตัวนี้ โอ้โห ครึ่งโลได้นะ ยอดไปเลยเห็นไหมทุกคนกับ คันนะครับคัน Shadow for the Win นะครับแล้วก็รอกโปรบิรอสนะครับกับเหยื่อ ตัวนี้เลยทุกคน กัดนี่ทุกคน หน้าเบ็ดเปิดเลยนะเงียดเล่นสายเยอะไปหน่อยนะเมื่อกี้ นี่ทุกคน เงียดใจดูนะ นี่มันจะกลับไปวังนะทุกคนดู ดูทุกคนโอ้โหสุดยอดมาก
อืมเหมือนมันรู้ว่าน้ำอยู่ทางนั้นนะเห็นมันเลื้อยไป
มังมาดูสุดยอดเลย มันปลาช่อนมันรู้ว่าน้ำอยู่ทางไหน
อืม
นี่ทุกคน นี่
มันงับนิ้วเดียว
สุดยอดตัวนี้หนึ่งแต้ม
เบ็ด เบ็ดยังสวย
อย่างสวย
สวยมาก
อย่างเดียวทุกคน
เอาเอา ได้หนัก
ก่อนตั้งไว้ก่อน เราต้องตั้งไว้ก่อน
เราต้องตั้งไว้ที่ปีกล้วยเดี๋ยว
นี้นี่เป็นเหยื่อแล้ว
เดี๋ยวเราก่อควายตรงนี้เลย
มันเดี๋ยวเราไป
ก่อควายแล้วก็ใช้หยวกกล้วยนั้นน่ะเกงด้วย
ปลากระลุยนะเลยดีนะ ได้หนึ่งแล้ว ตัวสวยลงมาโดยใช้สวยนะ มึงมาตีไปข้างๆในป่าน
บางมาตกอยู่ตรงนู้นนะทุกคน
นี่เราแบ่งกวางกับบางมาแล้วนะ
เออแบ่งฝั่งกันดูว่าใครจะได้ปลาเยอะกว่ากัน
สุดยอดเลย
แต่บังเอียดได้ปลาชนเลยวะ
สุดยอดเลยทุกคน อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูแต้มที่ตรงกันทุกคนมา ทุกคนไปต่อ สุดยอดเลยนะทุกคนไม่คิดเลยนะ แปลงออกมาเลยนะเดียวนะ
รอติดตาม เข้ามาตกเบ็ดและผมพามีดมาเหลาว่าว
มัน
คือเราตกเบ็ดไม่เป็นแล้วเราทำแค่ว่าวเป็นอย่างเดียว เราต้องเอามีดนี้ไปสักหน่อย
มึงเหยียดเป็นมาทุกเพลงทุกอย่างเลยมึงเหยียดนะ
เราต้องเอามีดไปสักหน่อยเราเป็นเราเป็นสุภาพ เราเป็นผู้ชายเราต้องเป๊กหน่อยเฮ้ย
เฮ้ย โรยมันหนัดน้องกุ้งของน้องกุ้งมันสวยเลยได้ฉากที่เงียด
สวยสวยมากเลย
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้เดี๋ยวผมส่งให้
ได้จากที่เงียดนั้นนั่น ไม่น้องกุ้งลงมาเลยเงียดเข้าไปดูเองเดี๋ยว
โอ้ ได้ได้ได้
เงียดชอบไปเลย เดี๋ยวเงียดเลยตรงนี้ยืนแรงนิดดิ เราต้องอย่าเข้าไปแค่มันเองถ้าเราเข้าไปแค่เดี๋ยวมันออกมันตกใจ สวย ทุกคนดูนะ
โลลุ้นคนลุ้นลุ้น
โอ้โห
กอด
ไม่ใช่มันตอดมันตกทราย บอกแล้วถ้ามีตัวเสร็จบังเอียดแน่ ทวินนี่ของดีทุกคน นี่
ตัวนี้ไอ้ไอ้คันกี่บาทอะ
ของเงียดเหรอ
บอกราคาได้ไหม
ของเงียดบอกได้ครับของเงียดชุดนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้ย
ครบเซตเลยครับตกได้เลย
กดปิด ดับคน
อืม ตรงนี้น่าจะไม่มีตัวแล้วทุกคน แต่ว่าหัวกลัวตัวเย็นอ่ะ
เด็กคันนี้เก้าร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะไม่ถึงพันทุกคน
ใช่
น้องๆสามารถซื้อได้เลย
คือถ้า
ตกกัน
ถ้าพันนี่คือแบบ เนียมเงียดเลยเรียมโมน ครับครับครับ มันมันมันโอเคขอบคุณมากครับลูกพี่ ไม่ไม่ยกได้กับเอียดสุดยอดเลย
บางเอียดเดี๋ยววิ่งแล้ว
โอ้ตาอะไรอีกอะ
คือตอนนี้เรามาถ่ายลง YouTube นะทุกคนเราแบบว่าไม่ได้เอาไปเอ่อตกเอาจริงเอาจังอะไร นะเราทำคลิปเฉยๆเราเราเรา
ไม่ล้างมัดไม่แล้ว รอนั่นน่ะ ว้าวโอ้ยทุกคนขึ้นหลังคาเลย
วิดเกือบเข้าลูกตา
มาดูเนี่ยมันอยู่ขอบขอบนี้เองมาดู ตามมามาดู
วิดเกือบเข้าลูกตาเลย
ไม่ไม่ไม่ ของหมัดลงเลยหมัดลงยนไปเลย ไม่กินปื้อตามมาอาจแค่ตาย
ผมทำว่าวตกในบึงนี้บ่อยปลาแต่เนี้ย มันเมากาวทุกที
โหดหนัดนะเดียวนะตามมาเลยนะตัวนั้นนะ งาได้แล้วเรา ได้เงี้ย
บางอย่างนี่โยนเบ็ดเข้าไปนี่
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวใจเย็น แล้วนู่นไม่รู้ ใครตกเบ็ดอยู่
เนาะ
ไม่รู้เขาจบเขาตรงเบ็ดไว้ น่าจะตรงปลาช่อนแหละ ตามมาชาติโหดแต่ว่าตัวนั้นนิดเดียว
เดี๋ยวมาดู เสื้อโคตรเท่
ไม่รู้ตัวใหญ่ไหมนะแต่ว่าน่าจะตัวเล็กแต่ว่า
ถึงปลาไม่มีถึงปลาไม่ได้ปลาแต่เสื้อโคตรเท่สั่งได้นะทุกคนเออนี่ตัวเท่าไหร่บ้างมาขายไหม
ใช่ แล้วนิ่งหมัดไม่ตีตรงนี้
ถ้าใครอยากได้สั่งเข้ามาได้นะ เราต้องเก้า ก็สักต้นหน่อยนี่ กับปั๊ม ตาม ล็อกล็อกทางก็ได้ใช่เพราะว่าบางไม่มีเพราะว่าบางไม่ใช่เพราะว่าบาง เอฟ ซี เยอะแล้วก็ไว้เข้ากินข้าวกันใครก็ได้มันได้จริงเพราะว่ามีแต่คนรักนะครับ
สุดยอดเลยดุแค่ตายเล็กเดียว
บางหมัดตกไม่ค่อยติดดูบังเอียดดีกว่า
มันมันระวังเบ็ดหัว
ยับหมด เหยียบไม่ได้
สุดยอดเลยเบิ่งมา
ไม่โปรนะน้องๆ
โบโรยแดงแล้วนุ่มปลาชนวิ่งแล้วจ้ะ
ไปเราไป ไปที่บังเอียด
หัวกลัวตัวยัดเงยมาดู จริงเดี๋ยวมึงเอาแน่เดี๋ยวใจเย็น
ผมว่ามันต้องมีอีกหลายตัวปลาช่อนนะ
มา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 
เมื่อกี้ประมาณ น้องน้องตัวกลางน้องคนเล็ก มันต้องมีตัว
ขอบนี้นี่ตรงนี้ขอบเดี๋ยวมึงเอาตรงนี้ก่อนนี่ขอบนี่นี่ตรงนี้
เดี๋ยวเราตกเบ็ดก่อนพอตกเบ็ด <laughs> เดี๋ยวไปหู เดี๋ยวพอเราตกเบ็ดเสร็จนะทุกคนได้ปลาสักสี่ห้าร้อยตัวแล้วก็เราจะไปหาหอยอีกห้าร้อยตัว
สี่ห้าร้อยตัว
เพื่อจะไปทำบุฟเฟ่ในคืนนี้ เราจะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน
โหดนาน
เดี๋ยวว่าทรงทรงทรงผมทรง happy นะ
happy happy ending
happy happy ถ้าไม่ happy ไม่ตัด
ศูนย์ไปไหนแล้วไม่รู้หยบแล้วล่ะ หยบแล้วล่ะน้องกุ้งเหรอ
จบแล้วจบแล้ว
นี่มันอยู่ในรูนี้เลย โอเคทุกคนวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องกุ้งนะครับ ใครอยากเข้าไปดูคลิปช่องน้องกุ้งก็กดพิมพ์ว่ากุ้งอร่อยเหาะนะครับก็จะพบกับน้องกุ้งนะครับไม่ใช่น้องปลานะครับน้องปูก็ไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าน้องหอยก็มีมั่งมาหาหอยเชอรี่นะทุกคนฝากช่องน้องกุ้งไว้ด้วยนะครับ
จ้ะ
กี่กี่ sub
อืมสักสักสองพันพอตอนนี้ตอนนี้พันกว่าแล้ว
อืมโอเค
นะครับต้องต้องขอฝากด้วยนะครับผม เอฟ ซี บังเอียดนะครับ
ลงคลิปไหมวังนี้
ไม่ค่อยได้ลงเลยเพราะว่า
ลงเลยแต่เดี๋ยวนะคลิปมันมันเห็นแล้วท่าเลยนะ
เพราะว่าที่บางเอ่อที่บางกุ้งไม่ลงลงเอ่อลงคลิปอ่ะโทรศัพท์ไม่ได้ชาร์จ
สวย
ไม่มีตังค์ซื้อที่ชาร์จเบ็ด
โอเคทุกคนเราไปปิดคลิปกันมา มาทุกคนวันนี้ก็สรุปแต้มกันนะครับเงียได้หนึ่งแต้มทุกคนนี่ ไซส์สวยครับตัวนี้ นี่ทุกคนเงียถือเลย ทุกคน ครับตัวนี้ไซส์สวยมากทุกคนดู ทุกคนว่าตัวนี้กี่กิโลลอง ทายมาดูนะเดี๋ยวเงียจะปล่อยมันนะเพราะว่าเราจะได้มาตกอีกวันหลังมาทุกคนมาดู จะปล่อยมันมาลูกมา นี่นะครับเราตก นี่ ถ้าว่าเผื่อมันมีลูกมันจะได้ไปเลี้ยงลูกมันหลานนะไปโอ้โหไปบิดดำมุดเลยนะ สวยเลยทุกคนเห็นไหมทุกคนมันเงียบเลยมากเลยไหม ที่จริงอ่ะมันเงียบไม่กินอยู่แล้วทุกคนมันเงียบ ถ่ายทำคลิปให้น้องๆนะครับ แต่ว่าถ้าว่าใครสนใจอยากได้กินก็เงียบเอาพาไปให้ก็ได้นะค่าน้ำมันดาบาน่านะปลาสองตัวสวยสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณไม่อยากไลค์คุณกด subscribe ตั้งไว้ก่อนแล้วไว้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ